เมื่อต่างชาติถามทำไมประเทศไทยปล่อยให้คนขายของริมถนนได้อย่างอิสระ แบบนี้ดีจริงเหรอ คอมเมนต์ต้นทางนะครับก็เป็นความคิดเห็นของต่างชาตินะเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าสภาพแวดล้อมระหว่างที่เขาเดินอยู่ในตัวเมืองแห่งหนึ่งอยู่ในเมืองไทยเรานะครับ เขาบอกว่าร้านค้าเนี่ยมักจะตั้งอยู่บนทางเท้า อยู่บนริมถนน และเต็มไปด้วยการเดินผ่านไปผ่านมาของผู้คนและนอกจากนั้น ยังมีรถที่พลุกพล่านอยู่ตลอดเวลาด้วย โดยคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าเขารู้สึกไม่สบายใจเอาซะเลย แล้วมันสบายใจจริงเหรอกับการนั่งทานอาหารในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบแบบนั้นอันนี้คือในความรู้สึกของเขานะครับ แต่ถ้าว่าในมุมของต่างชาติคนอื่นๆนะครับกลับมองเห็นว่านี่นะคือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเลยและอยากมาประเทศไทยด้วยเหตุผลนี้ด้วยเช่นกัน เรื่องนี้มีข้อโต้แย้งกันอย่างไรกันบ้างมาดูความเห็นที่มองต่างกันในเรื่องนี้กันนะครับ ทางฝั่งของคนที่กลับชอบนะครับในเรื่องนี้ก็บอกนะฮะว่า นี่เนี่ยเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในสิงคโปร์เลยนะ ผมเองเดินทางจากสิงคโปร์เพื่อไปทานอาหารริมทางในประเทศไทยสตรีทฟู้ดที่เมืองไทยนั่นคือเอกลักษณ์ที่แตกต่าง ไม่ใช่ว่าในสิงคโปร์เราจะไม่มีสุดยอดสตรีทฟู้ดนะ สิงคโปร์มีสุดยอดสตรีทฟู้ดด้วยเช่นกันแต่ปัญหาคือ เราไม่สามารถสร้างบรรยากาศโดยรวมแบบที่เป็นอยู่ในเมืองไทยได้ คุณรู้ไหมว่าการที่ชาวสิงคโปร์บินไปเมืองไทย ไปทานอาหารนั่งทานริมถนนแบบนั้นเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากเลย มันแปลกและแตกต่างจากความคุ้นชิน และผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆก็คงคิดแบบนั้นด้วย แต่ถ้าคุณจะเอาจริงเอาจังในเรื่องของความไม่เป็นระเบียบอะไรแบบนั้นน่ะ แน่นอนมันก็คงเป็นอย่างที่คุณพูดมานั่นแหละ ถ้าคุณจะมองในมุมนั้นอย่างเดียวนะ แต่สำหรับผมที่เดินทางจากสิงคโปร์ไปที่เมืองไทยทีไรบอกได้เลยว่าชอบมากๆ และชอบมากกว่าสตรีทฟู้ดในสิงคโปร์ที่มีการจัดระเบียบเป็นอย่างดีณตอนนี้ซะอีก มันทำให้ผมนึกถึงวันวานในช่วงวัยเด็ก ในสมัยที่สิงคโปร์การขายสตรีทฟู้ดเนี่ยยังไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเป็นระเบียบมากนัก แต่ตอนนี้ทุกอย่างนั้นถูกจัดระเบียบ จนมันแข็งทื่อจนเกินไป เราคิดถึงสภาพแวดล้อมแบบนั้นมากๆ ทีนี้ก็มีคอมเมนต์ของอีกคนนะครับซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์เหมือนกันก็เข้ามาบอกนะครับว่า แต่สตรีทฟู้ดของสิงคโปร์ในอดีตก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ขายแบบไม่เป็นระเบียบอยู่ตามริมถนนกันเต็มไปหมดอะไรขนาดนั้นนะ ประเด็นก็คือเมืองไทยนะให้ประสบการณ์ที่เหนือไปกว่านั้นอีกขั้น ในความรู้สึกของเรามันเหมือนเราไปโลกที่ต่างกันมากๆเลย แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องลองถามในมุมของคนสิงคโปร์ที่ไปอยู่อาศัยในไทยนะ พวกเขาอาจจะไม่ค่อยชอบมากนักในมุมของการไปอยู่อาศัย แต่ถ้าเราให้ความเห็นในฐานะของคนที่แค่บินไปเที่ยวแค่ไม่กี่วันหรือไปแค่อยู่เพียงสัปดาห์หนึ่งอย่างนี้ เราก็คงจะไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดอะไรแต่อย่างใด ซึ่งขณะที่ความเห็นของต่างชาติอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่ามันก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าคุณไม่ได้ไปในฐานะคนที่อยู่อาศัย คือถ้าคนอยู่ในเมืองแห่งนั้นแล้วคุณต้องเดินไปทำงานทุกวัน โดยที่ต้องผ่านร้านอาหารริมทางบนถนน แล้วคุณต้องลงมาเดินบนถนน แบบนั้นคุณคงไม่ชอบถ้าเป็นเมืองของคุณนะ แต่บังเอิญคุณน่ะมาในฐานะนักท่องเที่ยว แล้วคุณมาเที่ยวเพียงชั่วครั้งชั่วคราว คุณก็เลยบอกว่านั่นคือประสบการณ์ที่สนุกสำหรับผมไม่เลย และค่อนข้างจะเห็นด้วยกับเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้าที่ได้เปิดประเด็นนี้เอาไว้ อันนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นคนบ้านเราหรือเปล่านะฮะ ก็เข้าไปตอบกลับโดยก็บอกว่าก็ใช่สิคุณมาในฐานะนักท่องเที่ยวเฉยๆ ขณะที่ในมุมของต่างชาติคนอื่นๆนะครับก็บอกว่าแต่นั่นนะเป็นประสบการณ์เฉพาะในท้องถิ่นเลยนะ การที่จะไปกินของริมทางแบบนั้นต้องไปที่ประเทศไทยเท่านั้น แน่นอนว่าประเทศอื่นๆก็อาจจะมีอยู่เหมือนกัน แต่ผมไม่เคยเห็นการขายริมทางโดยที่มีร้านนับ10ร้านให้เลือกอยู่ริมถนนขนาดนั้นสำหรับผมสตรีทฟู้ดในแบบที่ขายกันริมถนนอย่างเป็นจริงเป็นจังและจำนวนที่เยอะใหญ่โตอลังการเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยไม่มีที่ไหนสู้เมืองไทยได้จริงๆขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าประเด็นก็คือสตรีทฟู้ดบนโลกใบนี้มักจะถูกวิวัฒนาการให้มีการจัดระเบียบจัดโซนนิ่งในการขายอย่างเป็นระเบียบมากขึ้นโดยเฉพาะในตัวเมืองใหญ่ๆแต่กรุงเทพและพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยยังคงเป็นเอกลักษณ์และตัวตนของตนเองอยู่มันก็เลยทำให้ดูน่าตื่นเต้นมากๆแต่อย่างไรก็ตามผมไม่ได้สนในปัจจัยว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอะไรหรอกนะแต่ผมชอบมากๆเลยที่ทำให้ราคาของอาหารนั้นถูกลงไปอีกคุณลองดูแล้วกันว่าถ้าอาหารเมนูเดียวกันถ้าขายในร้านอาหารที่เป็นมาตรฐานที่ดีมีการตกแต่งร้านสวยหรูเปรียบเทียบกับร้านอาหารที่ขายกันอยู่ริมทางไม่ได้มีการตกแต่งอะไรมากนักแต่ก็เป็นสไตล์เสน่ห์ในแบบริมถนน คุณจะเห็นได้เลยว่าราคานั้นจะย่อมเยาวกว่าทั้งๆที่เป็นเมนูเดียวกันแบบนั้นช่วยประหยัดได้เยอะเลยผมชอบแบบนี้มากกว่านะไปที่เมืองไทยเนี่ยเลือกกินได้ไม่อั้นเลยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเงินจะหมดหรือไม่ ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ผมคิดว่าแบบนี้สะดวกกว่านะแบบที่เป็นอยู่ในเมืองไทยนี่แหละผมไปเที่ยวที่ภูเก็ตผมสามารถขี่สกูตเตอร์แล้วก็จอดแวะที่ไหนก็ได้ที่มีคนกำลังยืนขายของอยู่มันเป็นประสบการณ์ที่ทำได้เฉพาะที่เมืองไทยจริงๆบางทีผมไม่อยากที่จะเดินเข้าห้างใหญ่ๆแล้วก็เดินไปที่ฟู้ดคอร์ทผมอยากที่จะขับสกูตเตอร์เขาหมายถึงมอเตอร์ไซค์นะครับเขาอยากจะขับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมแปลบริบทคนไทยเลยกันนะ เขาบอกว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็สามารถจอดซื้อได้เลยบางทียังไม่ได้ต้องลงจากมอเตอร์ไซค์เลยด้วยซ้ำเขาบอกว่าในแง่ความสะดวกเขาชอบแบบนี้นะครับและนี่คือเสน่ห์ของเที่ยวไทย ขณะที่คนไม่เห็นด้วยนะครับโต้แย้งด้วยการบอกว่า ผมไม่คิดว่านั่นจะเป็นการขายแบบถูกต้องนะ ในระเบียบของมาตรฐานโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆน่าจะมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเมืองไทยอาจจะไม่บังคับใช้อย่างเข้มงวดในบางพื้นที่หรือไม่ เห็นได้ชัดเลยว่านั่นคือการขายในพื้นที่สาธารณะ ผมเข้าใจได้นะถ้าขายในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เช่าหรือพื้นที่ส่วนตัวการค้าขายแบบนั้นนะผมไม่ได้ว่าอะไร แต่ประเด็นก็คือที่มันเห็นในเมืองไทยคือพื้นที่สาธารณะเลย หากมองดูดีๆอีกทีบางทีเป็นพื้นที่สาธารณะที่ทำให้คุณเสียประโยชน์ซะด้วยซ้ำแทนที่คุณจะได้เดินชมเมืองแบบได้อรรถรสและก็ได้ชมเมืองในมุมมองที่ไม่เคยเห็นแต่คุณก็ต้องเดินผ่านกับร้านอาหารที่ตั้งอยู่บนทางเท้าคุณต้องเดินผ่านโต๊ะเก้าอี้ของพวกเขาหรือแม้กระทั่งเดินผ่านการทำอาหาร ผมน่ะคิดว่าแบบนี้น่ะจัดระเบียบสักหน่อยก็ดีนะ ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะว่า ไอ้แบบที่คุณว่ามานะผมกลับต้องการมากๆเลยนะผมชอบโมเมนต์นี้มากเลยที่ผมสามารถเดินผ่านร้านอาหารโดยที่ผมยังไม่ต้องเลือกนั่งที่ร้านใดร้านหนึ่งผมสามารถเดินผ่านครัวของพวกเขาเขาหมายถึงตรงที่ทำอาหารนะครับเขาเรียกว่าครัวนะเขาบอกว่าสามารถเดินผ่านครัวของพวกเขาแล้วดูวิธีการทำอาหารสุดเจ๋งของเมืองไทยได้ด้วยมันเป็นประสบการณ์ที่สนุกดีนะ มันไม่ใช่แค่การเดินชมเมืองเพียงอย่างเดียวเดินบนทางเท้าที่สะอาดสะอ้านแบบนั้นไปเดินที่สิงคโปร์ก็ได้นั่นแหละการเดินสำรวจเมืองที่เมืองไทยมันให้ประสบการณ์อย่างที่คุณว่ามาเลยเราได้เดินผ่านในประสบการณ์ที่มันไม่เหมือนที่อื่นๆโอ้โหรู้สึกว่าคนที่ชอบเนี่ยก็จะชอบบอกว่า คือเป็นแบบนี้นะมันไม่เหมือนที่อื่นๆอะไรประมาณนั้นนะครับพูดคล้ายๆกันเลยเนาะขณะที่ความเห็นอีกคนนะครับบอกว่า สำหรับผมนั่นคือถนนหรือไม่ก็เป็นทางเท้าที่น่าสนใจเลย เป็นสถานที่ที่คาดเดาไม่ได้คือเราคาดเดาไม่ได้เลยว่าร้านจะอยู่ตรงนี้เผลอๆเราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเราไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าที่ตรงนี้ทางเท้าตรงนี้ถนนตรงนี้จะมีร้านมาขายของจนกว่าพวกเขาจะเปิดให้บริการแล้วเราก็จะเห็นพวกเขาตั้งร้านขึ้นมาอยู่ดีๆก็ตั้งร้านขึ้นมาเฉยทั้งๆที่ในช่วงเวลากลางวันเราก็ไม่ได้เห็นนะนั่นเป็นประสบการณ์ที่คาดเดาไม่ได้และทำให้เราได้ทานอาหารแบบระบบสุ่มอีกด้วยเอาจริงมันสนุกดีนะขณะที่ต่างชาติบางคนนะครับเขาตกใจเรื่องนี้เขาไม่คิดว่าเรื่องนี้จะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นที่ประเทศไหนสักที่นะครับเขาบอกว่าเขาตกใจว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอก็คือ สามารถต่อรองกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับพื้นที่นั้นและมีการจ่ายค่าธรรมเนียมหรือสินน้ำใจให้เพื่อที่จะขายของได้ด้วย โดยคนนี้นะครับก็ไม่ได้พูดถึงเมืองไทยนะน่าจะพูดถึงประเทศไหนสักที่นะครับ คนนี้เขาให้ความเห็นนะครับว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอมันมีต้องต่อรองเพื่อได้รับอนุญาตขายอย่างนั้นด้วยเหรอซึ่งก็มีคนเข้ามาวิเคราะห์นะครับว่า แต่สิ่งที่คุณเห็นการขายของพวกเขาขายกันอยู่ที่พื้นที่สาธารณะเลยมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอย่างนั้นนะขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับเขาก็โต้แย้งในมุมของเขานะเขาบอกว่าแต่ผมกลับคิดว่าพวกเขาน่าจะตั้งร้านขายฟรีๆนะผมคิดว่านั่นนะคือสิ่งที่เจ๋งอยู่ตลอดเลยถ้าเป็นที่เมืองไทยนะผมคิดว่าพวกเขาน่าจะขายฟรีๆเพราะว่าเห็นได้ชัดว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือคนขายพวกเขามีรถสำหรับเป็นร้านอาหารทั้งร้านเลยแล้วก็เข็นรถมาแล้วก็ตั้งจากนั้นก็ตั้งโต๊ะเก้าอี้ นั่นเป็นอะไรที่เหมือนสามารถเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา เสมือนกับเป็นหน่วยเคลื่อนที่ในเรื่องของอาหารเลย และผมเห็นสิ่งนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมดเลยนะในเมืองไทย แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าพูดถึงสตรีทฟู้ดเมืองไทยมันไม่ได้มีแค่การขายอยู่ริมถนนอย่างเดียว การจัดตลาดนัดนั่นก็คือสิ่งที่พิเศษมากๆด้วยเช่นกัน พวกเขามีสิ่งที่เรียกว่าตลาดที่มีวันเวลาที่กำหนดเอาไว้ หรือไม่ก็ตลาดในบางช่วง หรืออย่างเช่น street walking หรือถนนคนเดินต่างๆ และมีกระจายตัวออกไปทั่วประเทศไทย แบบนั้นน่ะคุณจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยสำหรับคนที่กังวลในเรื่องของการขายริมถนน แล้วก็รู้สึกว่าไม่พอใจสำหรับคุณ คุณสามารถไปที่ walking street ได้ แล้วก็มีอาหารที่คล้ายๆกันด้วย อย่างไรก็ตามแบบนั้นน่ะอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบการขายริมทางได้นะ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ก็เพราะสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เมืองไทยน่าท่องเที่ยวอยู่ และเป็นสิ่งที่ดึงดูดอยากให้ไปลองอาหารที่ขายในแบบสไตล์ไทยจริงๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามาเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยพบในประเทศที่เข้มงวดแน่ๆ ประเทศที่เข้มงวดในเรื่องการใช้พื้นที่สาธารณะจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ผมคิดว่าเมืองไทยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องต่อรองกับเจ้าหน้าที่ขนาดนั้น เห็นได้ชัดว่าในบางพื้นที่พวกเขาเปิดให้ผู้คนสามารถค้าขายได้อย่างเสรี เอาจริงผมเรียกว่าร้านค้าริมถนนแบบไทยร้านอาหารริมถนนแบบไทยเนี่ยคือความวุ่นวายที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ ซึ่งคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับเขาก็บอกว่าตอนที่เข้ามาที่เมืองไทย ผมมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าอาชีพส่วนใหญ่ของคนในประเทศไทย เหมือนกับว่าทุกคนนั้นทำอาหารเป็นและพวกเขาก็เปิดร้านอาหารกัน จำนวนร้านอาหารนะมีเยอะมากๆเลย แต่ที่เหนือชั้นไปกว่านั้นเหนือความคาดหมายก็คือจำนวนคนกินก็เยอะไปด้วยนะสิ คือผมเดินทางไปมาหลากหลายประเทศแล้ว ผมเปรียบเทียบในเอเชียก็ได้ อย่างตอนที่ผมไปที่ญี่ปุ่น จำนวนคนขายอาหารน่ะไม่ได้เยอะเท่าเมืองไทยและถ้าเทียบพื้นที่หลักๆพื้นที่หนึ่งในอัตราส่วนเท่าๆกัน จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นน่ะประชากรเยอะกว่า แล้วก็มีคนซื้อก็น่าจะเยอะด้วย แต่พอมาดูที่เมืองไทยใครๆก็เปิดร้านอาหารทั้งนั้น ในเมืองเมืองหนึ่งคุณจะเจอร้านอาหารที่ขายริมถนน อยู่ไม่ต่ำกว่า100ร้านเลยทีเดียว อันนี้คือในความคิดของเขานะครับ เขาบอกว่าตัวเลขน่าจะประมาณ100ร้าน ร้านอาหารนะไม่ใช่100ล้านนะ เขาก็บอกต่อนะครับว่าจำนวนคนขายอาหารนะครับ ผู้ขายอาหารเยอะมากๆเลยสำหรับเมืองไทย แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะแย่งลูกค้ากัน ทุกร้านก็มีลูกค้าเป็นของตัวเอง และคนก็ออกมากินกันเยอะมากๆด้วย โดยคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า เรื่องนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยนะเป็นความต้องการของผู้บริโภคตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่ว่าผู้คนอยากจะไปกินในร้านอาหารเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาเลือกร้านอาหารตามทางเดินทางเท้า เพราะว่ามีความสะดวกและคนท้องถิ่นเองก็เลือกวัฒนธรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต ก็คือวัฒนธรรมการกินอาหารริมทางนะครับ และถัดมานะครับเขาก็บอกนะครับว่าเห็นได้ชัดว่าต่างชาติพอมาเห็นสิ่งเหล่านี้ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาอย่างมากมาย ก็ทำสิ่งนี้ด้วยเช่นกัน ขณะที่ในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วยอีกคนนะครับ ก็เปิดมาอีกประเด็นหนึ่งนะเขาบอกว่า ประเด็นที่ขายริมถนนเนี่ยผมไม่ติดหรอกนะ และก็เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งทางด้านการท่องเที่ยวของไทยที่อาจจะตั้งใจที่จะปล่อยให้ทำแบบนั้น แต่สิ่งที่ผมกังวลกว่านั้นก็คือ การจะเป็นร้านอาหารสักร้านเนี่ย มันต้องอยู่ในมาตรฐานที่ดีกว่านี้ มันต้องไม่ใช่การขายอาหารท่ามกลางฝุ่นควันมากมาย หรือเสียงที่ดังวุ่นวายเต็มไปหมด ไหนจะเศษอาหารที่จัดการในเรื่องของความสะอาด นั่นน่ะน่ากังวลมากกว่าซะอีกนะ เอาแค่เรื่องของฝุ่นควันสุขอนามัยดังด้านนี้เนี่ย ก็กังวลได้มากกว่าแล้ว คุณลองแค่นึกถึงภาชนะที่พวกเขาวางไว้ระหว่างที่กำลังปรุงอาหารดู แล้วก็มีรถมากมายขับผ่านไปมา ภาชนะเหล่านั้นมันเป็นไปได้อย่างไรที่จะไม่มีฝุ่นหรือควันไปเกาะอยู่ภาชนะ เอาแค่เรื่องนี้เนี่ย ก็เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาวางไว้ที่โล่ง นอกจากนั้นในบางเมนูเห็นได้ชัดว่าร้านอาหารบางแห่งที่ขายอยู่ริมถนนของประเทศไทย พวกเขาวางอาหารไว้ที่โล่งแบบนั้นเลย จากที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ แค่เรื่องของภาชนะยังมีฝุ่นเกาะมากมายเต็มไปหมดได้ และแสดงให้เห็นว่าแม้แต่อาหารที่ถูกวางให้คนเลือก ก็อาจจะมีฝุ่นเกาะอยู่ที่อาหารด้วยเช่นกัน ไม่มีการป้องกันฝุ่นอะไรใดๆเลย ซึ่งเรื่องนี้ผมก็เห็นรีวิวของนักท่องเที่ยวมากมาย หลายๆคนก็บอกว่าพวกเขาไปที่เมืองไทยกินอาหาร แล้วก็อาจจะทำให้ท้องเสียจนไม่สามารถที่จะเที่ยวได้ อาจจะทำให้เกิดอาการปวดท้องนั่นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับหลายๆคน โดยก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับ ก็โต้แย้งกลับไปเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ ก็บอกว่า ในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลเอง ต่างชาติที่มีอาการปวดท้องหลังจากทานอาหารสตรีทฟู้ดที่เมืองไทย นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่เลือกเมนูที่เหมาะสมกับตนเองหรือไม่ มันมีหลากหลายปัจจัยมากเลยนะ หรือบางคนทานอาหารที่ปรุงสุกสดใหม่ มันไม่ใช่อาหารอย่างที่เข้าข่ายกรณีที่คุณว่ามาเลย อย่างเช่นวางอาหารไว้แล้วก็ขายให้กับลูกค้า อย่างเช่นอาหารที่ปรุงสดใหม่ ผมบอกได้เลยว่ามันก็สดใหม่ไม่ได้แตกต่างจากในร้านอาหารปกติที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงๆอะไรอย่างที่คุณพูดหรอก เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องความปลอดภัยได้เลย ทีนี้ต้องไปดูที่เมนูที่แต่ละคนทานแล้วแหละ อะไรทำให้คุณท้องเสียอะไรทำให้คุณต้องปวดท้อง เมนูนั้นเป็นเมนูที่เผ็ดเกินไปหรือไม่หรือเปรี้ยวจนเกินไป โดยเบสิกพื้นฐานของอาหารไทยมักจะมีรสชาติที่จัดจ้าน แต่อย่างไรก็ตามคุณสามารถขอรสชาติในแบบที่คุณสามารถรับได้อยู่ คุณไม่จำเป็นต้องทานอาหารที่มันต้องเป็น original แบบนั้น แต่เห็นได้ชัดเลยว่านักท่องเที่ยวมักจะทานอาหารแบบ original ไปเลย เพราะมาถึงทั้งทีพวกเขาไม่อยากจะเสียโอกาสในการชิมรสชาติแบบต้นตำรับ สุดท้ายก็เลยส่งผลให้ท้องไส้ไม่สามารถที่จะรับได้ทัน ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า สุดท้ายแล้วมันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนสำหรับคนที่อึดอัดกับความเป็นระเบียบมาทั้งชีวิตมาอยู่ที่เมืองไทยนี้มีแต่จะปลื้มทั้งนั้นเลย กับการที่มีคนเดินพลุกพล่านไปมานี่แหละ มันจะมีสักกี่ประเทศกันเชียวที่คุณนั่งกินข้าวอยู่แล้วคนก็เดินผ่านไปผ่านมาไหนจะรถยนต์มากมายผ่านไปผ่านมาด้วย และก็มีการปรุงอาหารเสียงปรุงอาหารป้องแป้งป้องแป้งอันนี้ผมก็ ใส่บริบทเข้าไปนะให้มันเห็นภาพมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม เขาก็บอกนะครับว่ามีคนทำอาหารเสียงดังป้องแป้งป้องแป้งด้วยอะไรแบบเนี้ย คือแบบเนี้ยมันคือเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่หลาย ๆ คนต้องการตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็แค่เลือกร้านอาหารที่เป็นมาตรฐานที่ดีตามที่มันตรงใจคุณ อย่าปฏิเสธเลยว่าเมืองไทยมีทางเลือกร้านอาหารแบบนั้นให้กับคุณด้วย คุณสามารถไปได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องตำหนิวิถีชีวิตที่แตกต่างตรงนี้ ซึ่งมีคนมากมายต้องการที่จะทำแบบนั้นอยู่แล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วท่านผู้ชมนะครับว่ายังไงกันบ้าง ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับมาติดตามกันต่อในเรื่องถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม